สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ลภัทร พรมโลกา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบสาม วันนี้ดิฉันจะมาเฉลยข้อสอบ o-net ข้อที่ ยี่สิบเก้า และข้อที่ สี่สิบ ค่ะ มาดูโจทย์ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าค่ากลางของข้อมูลในข้อใดมีความเหมาะสมที่จะใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลกลุ่มนะคะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักตัวของชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ก็เพราะว่า น้ำหนักตัวของชาวเชียงใหม่เป็นข้อมูลที่คลุมเครือ เพราะแต่ละช่วงเวลาน้ำหนักและจำนวนคนจะเปลี่ยนตลอด จึงเป็นข้อมูลที่ไม่ชัดเจน ไม่สามารถหาค่าที่ชัดเจนได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนหน้าของหนังสือที่คนไทยแต่ละคนอ่านในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ ข้อนี้ถูกนะคะ ก็เพราะว่า ชัดเจนกว่าข้อแรกในด้านวิธีการสำรวจและข้อมูลเชิงปริมาณที่ไม่น่าจะแตกต่างกันมากเท่าไหร่จึงเหมาะสมที่ใช้เป็นค่าเฉลี่ยค่ะ ข้อสามนะคะ เขาบอกว่ามัธยฐานของจำนวนเงินที่แต่ละคนใช้จ่ายต่อเดือนของคนไทยนะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ก็เพราะว่า ข้อนี้ไม่กำหนดกรอบเวลาต่างๆ เหมือนข้อแรกและมีปัญหาเรื่องวิธีการคิดค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าฐานมัธยมของความสูงของนักเรียนห้องหนึ่งนะคะ ข้อนี้ก็ผิดค่ะ ก็เพราะว่า ความสูงเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ควรใช้ค่าเฉลี่ยหรือมัธยฐานค่ะ ข้อห้านะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของมัธยฐาน และฐานนิยมนะคะ ของคะแนนสอบของนักเรียนทั้งโรงเรียนนะคะ ผิดนะคะ ก็เพราะว่าคะแนนสอบเป็นข้อมูลเชิงปริมาณใช้ ฐานนิยมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สี่สิบนะคะ ข้อที่ สี่สิบ นะคะ เขาบอกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน ห้าสิบ คน มีตารางแจกแจงความถี่ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาหาช่องจุดกึ่งกลางชั้น แล้วก็ เอฟ ไอ เอ็กซ์ ไอ ค่ะ จุด กึ่งกลางชั้นนะคะ เราจะหาก็คือเอายี่สิบ เอ่อ ชั้นแรกนะคะ เอา ยี่สิบ บวก หนึ่ง หารด้วย สอง ค่ะ ก็จะเท่ากับ สิบจุดห้า นะคะ ชั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด บวก ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้ ก็จะเอาเลขมาบวกกันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ สามสิบ จุดห้า นะคะ ข้อ อ่า ชั้นที่สามนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบจุดห้า นี่นะคะ ที่เราบวกมาแล้วนะคะ แต่ละชั้นนะคะ จะห่างกัน ยี่สิบ นะคะ ชั้นต่อไปก็จะได้ เจ็ดสิบจุดห้า ค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ ก็จะได้เป็น ชั้นต่อไปนะคะก็จะได้เป็น เก้าสิบจุดห้า ค่ะ ชั้นนี้อันนี้นะคะ ช่องนี้นะคะก็จะเป็น xi ค่ะ จำนวนนี้นะคะก็จะเป็น fi ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาหา fi xi ค่ะ โดยเอาช่อง xi และ xi นะคะคูณกับ fi ค่ะ ก็คือ สิบจุดห้า คูณกับ สาม นะคะ ก็จะได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น สามสิบจุดห้า นะคะ คูณกับ ห้า นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า นะคะ ต่อไปนะคะ ห้าสิบจุดห้า คูณ สิบสาม นะคะ ก็จะได้ หกร้อยห้าสิบหกจุดห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ ชั้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะคะ จุดศูนย์ ต่อไปนะคะ ช่องที่ห้านะคะ ก็จะได้ เก้าสิบจุดห้า คูณกับ เก้า นะคะ ก็จะได้ แปดร้อยสิบสี่จุดห้า นะคะ fi xi นะคะ ก็จะเป็น รวมนะคะ ก็จะเป็น สามพันหกสิบห้าจุดศูนย์ นะคะ ก็จะเป็น ซิก fi xi ค่ะ มาดูวิธีทำ อ่านะคะ ก็จำนวนนักเรียนนะคะ n นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ นะคะ จะเป็น n วิธีทำโจทย์ข้อนี้นะคะ เรามาดูสูตรของข้อนี้นะคะ ก็คือ x bar เท่ากับ ซิกมา fi xi นะคะ ส่วนด้วย n ค่ะ ก็จะเป็น x bar นะคะ เท่ากับก็คือ fi นะคะ ก็จะเป็น สามพันหกสิบห้า นะคะ หารด้วย n นะคะ ก็คือ ห้าสิบ ข้อนี้นะคะ ก็จะตอบ ก็คือ สามพัน สามพัน อ๋อ ขออภัยนะคะ แป๊บนึง ใส่เลขผิด ข้อนี้นะคะ ก็จะเป็น สามพันหกสิบห้า นะคะ หารด้วย ห้าสิบ นะคะ ข้อนี้ค่ะก็จะตอบ หกสิบเอ็ดจุดสาม ค่ะ